สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีท่านที่เขามาเยี่ยมชมเนาะครับเนาะที่ยังบ่ได้เป็น FC ครับผม มื้อนี้ก็เป็น แลงของวันที่ 20 ธันวาคม 63 เนาะครับเนาะ ครับผม ก็พาพี่พาน้องออกมาต่อนกเขาคือเก่าแหละครับผม ก็ เอาเจ้าเรดาร์ครับผม เจ้าเรดาร์ออกมาเป็นนกไม้นกฝึกเนาะครับเนาะที่ว่าเมื่อเช้านี่เอาไปแล้ว ครึ้มครับผม ครึ้มทั้งลมทั้งครึ้มครับ อากาศเย็นมื้อเช้านี่บ่มีนกเข้ามาสนใจเลยครับ ก็ช่วงบ่ายก็เห็นแดดออกครับผมแอมแซมก็เลย เอาเพิ่นออกมาลองอีกเทื่อนึงครับผม ก็ขันดีอยู่ครับ สองต้นแรกอันนี้ต้นที่3แล้วครับนี่ใหญ่มาต้นที่3แล้วนกป่าบ่ค่อยนั่นครับมื้อนี้ครับนี่ครับเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง นี่เนาะครับเนาะ เห็นนำกันบ่ครับเป็นไม้สาวบ่ครับดำๆนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือเนาะครับเนาะนี่ครับ อันนี้ตั้งพะวอยอยู่ครับผม นั่นนะครับ ตอนนี้กำลังดิ้นอยู่ครับมีอาการดิ้นจักหน่อยครับมื้อนี้เพราะว่าผมใส่ติดหนทางเลยครับผมว่านกป่าตัวนี้ บ่ยอมออกไปไสเลยครับนกป่าตัวนี้มันจะอยู่ข้างติดถนนเลยครับผมก็เลยยัดมาใส่เลยครับ สุดท้ายแล้วก็ค่ำแล้วล่ะ ก็ขันมั่งบ่ขันมั่งครับเจ้าเรดาร์ขันหยุดๆครับผมเพราะว่ามันติดทางเนาะ นกใหม่ครับผมยังบ่เก๋าเกมปานใด เพราะว่ามีรถผ่านรถหยังก็เงียบไป ครับผม ครับผมเอารุ่นไปนำกันครับผมว่าสิเป็นจั่งใด พี่น้องครับ นกป่าเข้ามาแล้วครับ อยู่ต้นข้างหลังเลยครับ ต้นใหญ่ๆงาใหญ่ๆด้านซ้ายนะครับแต่ว่าอยู่ปลายๆ เจ้า เรดาร์ดิ้นอย่างเดียวครับผม พอมีนกเข้ามาไกลๆนกป่าขันอยู่ครับตอนนี้นกป่าเขามาเรียกแล้วก็เจ้าเรดาร์ขันโยนบ่ยอมเรียกตอบก็นกป่าก็เลยขันโยนครับตอนนี้ เจ้าเรดาร์ดิ้นครับผม บ่รู้ดิ้นย้านหรือดิ้นหยังล่ะครับตอนนี้ เงียบ นกป่าเรียกครับผมตอนนี้ นกป่าตีนกป่าติดไตรแล้วครับ ไปแล้วนกป่า โอ้ย ครับไปใส่ระบบบานนี่ พุ่นนกป่าบินหนีแล้วขันโยนเอาเขาครับบัดนี้เจ้าเรดาร์ครับผม มึนหลาย เอาลุ้นไปนำกันครับผม นกป่านี่เรียกอยู่ครับ นกป่าเรียกพร้อมที่สิรบเนี่ยครับแต่ว่าเจ้าเรดาร์นี่บ่ยอมเรียกตอบครับผม ขันโยนอย่างเดียว ก็คือความหมายก็คือยังบ่ต้องการปะทะว่าง่ายๆครับผม คือสิอาจสิบ่พร้อมอิหยังสักอย่างหนึ่งของมันแหละครับ พอเบิ่งอาการของนกแล้วก็ยังบ่ได้พร้อมเนาะครับเนาะบ่ทันได้พร้อมปานใด ก็ผมออกมาเทสแหละครับเพราะว่าผมก็อยากรู้ว่าวงในเพิ่นสิเป็นจั่งใดครับผมก็อยากรู้ว่าเวลานกป่าเข้าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะ อยากรู้จัก ก็ยังบ่มีนกป่าตัวใดเข้าร่วมครับตอนนี้ ยังบ่ได้รู้อยู่ครับเพราะว่ามื้อนี้เบิดมื้อก็บ่ได้ยินเสียงเรียกเลยครับมีแต่คันโยนล้วนๆครับผม มื้อเช้านี้ไปก็คันโยนล้วนๆครับบ่มีเสียงเรียกเสียงหยังเลยครับก็เลยบ่รู้ว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะ ก็ติดตามมันไปเรื่อยๆครับผมอย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหน่ายกันเนาะครับเนาะ ก็เบิ่งพัฒนาการของนกแต่ละตัวในค่ายไปเรื่อยๆครับผม ว่ามันสิดีขึ้นบ่หรือมันสิจั่งใดครับผม ก็เป็นนกฝึกเนาะตัวนี้เนาะเป็นนกฝึกครับผม ฝึก ถอดด้ามเลยแหละครับ เอาครับผมติดตามกันไปครับผม โอ้นกป่าบินมาไกลๆครับผมเจ้าเรดาร์คู่เลยครับบัดนี้ ครับนกป่า ปั๊บ เอา นกป่าอยู่ขวามือครับผมต้นใหญ่ๆอยู่ขวามือครับผม เอา จะเป็นจังไดครับผม เนี่ยรถมาอีกแล้ว โอ้เจ้าเรดาร์คู่อยู่ครับได้ยินเสียงคู่อยู่หั่นนกป่าบินเข้ามา เจ้าเรดาร์เรียกอยู่ครับแต่นกป่าเงียบครับผม นกป่าเงียบ นกป่าเขาร่วมแล้วครับผม อยู่ตรงหัวนะครับตอนนี้อยู่ตรงหัวนะครับ ป่าเขาร่วมแล้วครับผม ได้ที่ลงบ่ครับ นกป่าเขาร่วมแล้วครับ โอ้ตัวนี้ผมตามมาหลาย เดือนแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้ อยากได้เพิ่นอยู่ครับนกตัวนี้ เฮ็ดดีครับ เจ้าเรดาร์สิจัดให้ได้บ่ คู่ครับผม บ่รู้ตัวใดคู่ครับผมแสงกับสีเบิดพอแสงเนาะครับเนาะ คำแล้วครับ เอาเร่งเอาลูกเร่งเอา เร่งเอาครับ ลงเห็นบ่ โอ้รถกระมาพอรถป่ะนี่ รถกระมาพอรถป่ะนี่ ใครอยู่ครับนกปลาตัวนี้มันอยู่ไกลหนทางครับมันได้ชินครับผม จากเสียงตัวนี้เป็นเสียงตัวนี้ครับตอนนี้ผมแยกบ่ออกเลยครับเพราะว่ายังบ่ชินกับเสียงเรียกของเจ้า เรดาร์เนาะครับเนาะก็เพิ่งได้ยินมื้อนี้แหละครับว่ามันมีคู่มีหยังอยู่ นกป่าเขาก็คู่อยู่ครับผม พุ่นเสียงเพิ่นเคาะก่อสร้างก็มีโป้งๆเป้งๆอยู่ครับผม ยังเป็นยังล่ะมุนอุ้ยปุ้ยครับผมมื้อนี้ ลงมาแล้วครับลงมาแล้ว ไก่ลงมาแล้วครับผม มาแล้วครับลงมาแล้ว เห็นกันบ่ครับเห็นกันบ่พี่น้อง เทิงพอดีขึ้นไปน้อยเดียวครับผม บ่แน่ใจว่าตัวใดคู่ครับผม เอาเรดาร์จัดได้บ่ครับลุ้นนำกันครับผม ผมบ่รู้ว่านกป่าหรือนก ต่อครับผมเรียกอยู่ห่างๆครับตอนเรียกช้าๆครับกำลังออดอยู่ครับตอนนี้ ก็เพิ่งครั้งแรกเนาะครับเนาะที่ผมเห็นเจ้าเรดาร์มีนกเข้าร่วม ก็ยังบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด โอ้เต้นแล้วครับอยู่เทิงๆ พี่น้องคือสิเห็นอยู่เนาะครับเป็นจั่งใด ขยับออกแล้วครับขยับขึ้นไปบนนิดนึงครับ เมื่อใด เห็นผมนั่งอยู่ใกล้เติบอยู่ครับประมาณ100 เมตรนี่ครับประมาณ100 เมตรนะมั้งครับน่าจะ เงียบ เงียบกำลังออดอยู่ครับบ่รู้ตัวใดออด ครับนกป่าไต่ลงมาแล้วครับนกป่าไต่ลงมาแล้ว นกป่าคู่ครับตอนนี้ ป่าคู่ เรดาร์คู่ครับ เรดาร์คู่ใส่ นกป่าคู่ครับกำลังคู่ใส่กันครับผม โดดบ่โดดครับผม โดดบ่โดดครับ ไต่มาแล้วไต่มาแล้ว โดดบ่โดดโดดบ่โดด ถึงพะเนียดเลยครับตอนนี้ หนาซ่านเลยครับ โดดบ่โดด โอ้ยบินออกครับผม รุ่นครับรุ่นรุ่นครับรุ่น หวังว่าพี่น้องเสียน้ำกันเนาะครับเนาะ โอ้ไต่มาอยู่หม้องเก่าแล้วครับ โดดบ่โดด โดดบ่โดด โอ้ยรถมาครับผมรถมาไต่ขึ้นข้างบนแล้ว รถมารถมา ลงไหมบ่ โอ้ยขึ้นข้างบนเลยครับบัดนี้ มิดเลยครับตอนนี้ เรดาร์ก็มิดครับผมนกป่าก็มิดครับ โอ้ยว่าสิได้เบิ่งภาพกีฬามันนำกันเนาะครับเนาะพี่น้อง สงสัย ตื่นใบไม้ผมแซมบ่ครับผมแซมเป็นใบไม้ปลอมเนาะครับ ส่งสิโดดก็บ่โดด ครับย่างไปย่างมาอยู่ใกล้ๆนะครับตอนนี้ เครื่องพะเนียดขึ้นไปอยู่ประมาณจักผมว่าผมกายโดยสายตาก็ประมาณแขนหนึ่งนี่ครับ ตอนนี้ย่างไปย่างมาอยู่ครับตอนนี้เจ้าเรดาร์กำลังเรียกครับออดอยู่ครับ โอ้เต้นแล้วครับเต้นแล้ว ออดก็เป็นตัวนี้เพิ่นนี่เอา นี่ครับเสียงเจ้าเรดาร์แล้วครับผมเบิ่งส่องกล้องเบิ่งแล้วนกป่าบ่ได้นั่นเลยนกป่าย่างอย่างเดียวครับ เห็นบ่น้อพี่น้องสิได้เห็นช็อตกีฬามันภาพกีฬามันนั่นบ่เนาะ เห็นนำกันบ่เนาะ รถก็สิมาเพราะรถบัดนี้ พี่น้องครับยืนอยู่หน้าศาลเลยครับตอนนี้ ยืนอยู่หน้าศาลเลยครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย บินลงไปพุ่นแล้วโอ้มันตื่นตัวลงไปพุ่น มันตื่นตัวยามันเลยถอย มันนั่นบ่ได้ โอ้ยรุ่นมันนะครับพี่น้องเหลือน้อยเดียวครับผมอยู่ใต้พะเนียดนิดเดียวครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งนะครับเด้อ เสร็จแล้วเนาะบาดนี้เนาะ พะเนียดอยู่ไสเนาะบาดนี้แห้งมืด
ตัวดีเนาะ
บ่เด่นบ่เด่นนกต่อบ่เด่นเด้
อย่างหุ่นเลย
ครับ โอ้พี่ครับพี่
นกปลาเสียงเลย
ปลาเสียงไง นี่ครับผม เห็นมั้ยเนาะครับนกปลายางอยู่นะครับใต้พะเนียดนะครับ นกปลายิกยิกยักยักอยู่ครับผม ต่างตัวต่างเงียบตอนนี้ ปลดล็อกได้บ่เนาะเรดาร์เอ้ย เอาเรดาร์เอาสู่เข้าลูก เหลืออีกศอกเดียวนึงครับ มันมีงาขางกันนะ
มาทั้งขาง
ครับ หักบ่ได้ยันไม่สาวหัก ว่าสิผิดก็บ่ได้ โอ้ อย่างใดสิได้เบิ่งภาพกีฬามันนำกันเนาะครับเนาะขั้นคลิปนี้บ่ได้ก็ผมสิมี EP 2เนาะครับเนาะ
มาข้างหลังแล้ว